ซื้อราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ เรามีม่านบังแดดด้านหลังด้วยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูกันว่าเปิดว่าเป็นยังไง นี่เลย ระบบไฟฟ้า จะบอกว่า สำหรับ ท่านใดที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์อาร์ตี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถ จะบอกว่าเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะครับ เป็นรถระดับ D segment อ่า D segment คืออะไร D segment บอกก่อนเลยว่าเป็นรถระดับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ขึ้นนะครับ แล้วก็จะบอกว่าหรูหราระดับผู้บริหารแต่ราคาระดับ Eco Car เลยนะครับ จะเป็นขนาดไปไม่ได้เลยนะครับ คันนี้เลย Toyota Camry นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็น Toyota Camry รุ่น สองจุด ห้า G นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ จะบอกว่าเพิ่งเข้ามา ฉลองส่งท้ายปีเก่า แล้วก็ใครได้ไปก็ต้อนรับปีใหม่กับรถสวยๆ สภาพงามๆแบบนี้นะครับในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเน้นย้ำอีกรอบหนึ่ง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนนะครับ ก็มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ อ่า แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง อ่า เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย นะครับ กระจังหน้าก็เป็น อ่า โครเมียมหรูๆแบบนี้เลย นะครับ บอกว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับ สวยมากสีเดิมๆหมดเลยนะครับ อาจะบอกเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ ทำงานเป็นคล้ายๆเหมือนรถผู้บริหารทำงานอยู่ที่ที่ ตมใช้รถแบบว่าถนอมแล้วก็รักษารถดีมากข้างในสวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาต่างจากรถใหม่ประมาณหนึ่งล้านบาท ตอนนี้รถใหม่ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้คันนี้เราขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ มานี้เลยครับ อ่าตัวนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นะครับอ่าสวยมากนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นยางขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือตัวยางเนี้ยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สอะไรมานะครับ สภาพเดิมๆแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันว่ามีอะไรน่าสนใจ อ่าตัวนี้เลยนะครับ ดูภายในได้เลยว่าสวยหรูแล้วก็หรูหรามาก นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนี่ทำให้รถอ่ามันดูอ่าหรูหรานะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับลายไม้ด้วยนะครับ เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ยังมาพร้อมกับ เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่เลย นะครับ ระดับคัมรี่ก็ค่อนข้างมาเต็มอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ด้านหลังมีอะไรมั่งนะครับ ผมเปิดให้ดูด้านหลังก็สภาพสวยๆเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยครับ เจ้าของดูแลดีจริงๆคันนี้ผมบอกแล้วก็เข็มไมล์น้อยจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูเข็มไมล์ว่าวิ่งไปเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตอนนี้ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับช่องแอร์ตอนหลังด้วย นะครับแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้โดยสารตอนหลังก็ไม่ต้องห่วงว่าแอร์จะไม่เย็นเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดูว่า อ่า กว้างจริงๆนะครับผมก็นั่งได้สบายเลย ช่องเข่าเหลือเยอะๆนะครับ นั่งพิงสบายๆแบบนี้เลย นะครับส่วนสูงผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ นั่งสามคนยังได้ตั้งได้สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะใช้เดินทาง ในเมืองหรือว่าขับทางไกลรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็นั่งตนั่งสบายแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง นะครับมาดูด้านท้ายรถกันเลยนะครับตอนนี้ก็มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ สวยๆแบบนี้เลยก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับทั้งหมดสี่จุด นะครับ ความปลอดภัยจัดเต็มมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับ ในส่วนที่เป็นกล้องมองหลังนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย นะครับ เปิดห้องสัมภาระท้ายดูกันนี่ห้องสัมภาระท้ายก็กว้างนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ประจำรถค่อนข้างครบถ้วนนะครับยางอะไหล่นะครับ แม่แรงแล้วก็เครื่องมือประจำรถครบถ้วน นะครับยางอะไหล่ค่อนข้างใหม่มากจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งนะครับ โชว์ฟังก์ชันสุดล้ำในคัมรี่นี่ม่านบังแดด จะบอกว่าหรูหราเลยอ่าเดี๋ยวนะครับอ่า และนอกเหนือจากนี้นะครับมีด้านข้างแล้วนะครับ ผมให้ดูว่า เรามีม่านบังแดดด้านหลังด้วยเป็นระบบไฟฟ้านะคะเดี๋ยวให้ดูกันว่าเปิดว่าเป็นยังไง นะครับ นี่เลยระบบไฟฟ้า จะบอกว่า สำหรับ ท่านใดที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับคัมรี่คันนี้เราจัดให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันว่ามีฟังก์ชันอะไรล้ำๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเข็มไมล์ก่อนว่าคันนี้วิ่งน้อยจริงๆนะครับ นี่ วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เนาะตอนนี้ประมาณ หก ปี เฉลี่ยปีนึงก็อยู่ประมาณ ประมาณหมื่นนึงแค่นั้นเองนะครับถือว่าน้อยจริงๆนะครับผมว่าเนาะในรถขนาดนี้แล้วก็ สภาพนี้ราคาวิ่งถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับกับฟังก์ชันสุดล้ำต่างๆอีกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็จะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับเป็นแอร์อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับ อ่าตัวนี้แอร์อัตโนมัติก็คือเป็นตัวปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะมีในส่วนตัวที่เป็น manual mode ก็คือขับในส่วนของอ่าที่เป็นอ่าโหมดเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ มากับระบบ Cruise Control นะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบอ่า Blind Spot นะครับ หรือว่าระบบเตือนอ่าในจุดที่เรามองไม่เห็น นะครับ ในส่วนของตัวระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ในส่วนของตัวอ่าอ่า parking มาให้หรือว่าระบบช่วยจอดนะครับ มาให้ค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวนี้เลยครับ ตัว Memory Seat นะครับ Memory Seat คือระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งนะครับ เช่นบางทีเราอาจจะผู้โดยสารสองคนเนาะเราถือกุญแจสองดอกอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะปรับแล้วก็เซตแยกได้เลยว่าผู้โดยสารคนที่หนึ่งก็ เซตตำแหน่งที่หนึ่งผู้โดยสารคนที่สองก็เซตตำแหน่งที่สองไว้เลยนะครับ ตัวนี้ล้ำมากมีในคัมรี่ตัวนี้ให้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะบอกว่า ครบถ้วนจริงๆนะครับ แล้วก็ จะบอกเลยว่าสภาพขนาดนี้นะครับ หายากมากๆเนาะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกัน ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ ราคา ขนาดนี้ผมบอกว่าถูกที่สุดในตลาดละตอนนี้นะครับ คัมรี่ห้าแสนกว่าหาซื้อได้ที่ไหน ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดียวที่มีนะครับ อ่าดูห้องเครื่องกันนี่ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย นะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับสติกเกอร์ยังติด อยู่เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆทุกอย่าง ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็สำคัญเลยนะครับรถคันนี้นะครับ แถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยเหลือๆเลยจนถึงอ่าวันที่อ่าจนถึงเดือนมีนาปีหน้าเลยนะครับ ซื้อราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับจะบอกว่าคุ้มจริงๆราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ ห้า สี่ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ไอ ดี ไลน์ เอ อาร์ ดับเบิลยู ที วาย เค ยู บี ช่องทาง Facebook นะครับ อาร์ตี้ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ แล้วก็ช่องทาง YouTube เช่นเดียวกัน อาร์ตี้ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่จะชมรถตัวจริงนะครับสามารถมาติดต่อชมรถแล้วก็ทดลองขับได้ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเปิดทำการ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งทุกวันนะครับ หรืออ่าถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านผมได้โดยตรงตามช่องทางที่ผมได้แจ้งไปนะครับยังไงวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ